สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาสั้นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ครับตอนเที่ยงนะจะไปดูงานแข่งที่แถวสยามมาเขามีงานแข่งจัดที่ตึกพันทิปเก่านะ ก็ถ้าเกิดเวลานี้ที่ตอนคลิปออกครับ ก็คงจะไปอยู่ที่งานแล้วนะ เพราะงั้นมันต้องรีบนอนนะ เพราะงั้นตาเดียวน่าจะพอครับ แต่ว่าตานี้ค่อนข้างยาวครับ แล้วก็สู้ชีวิตสุดๆนะ ตอนนี้เริ่มก่อนครับ และมือแรกครับ อย่างที่เห็นนี่โหแม่ง ไม่จะพูดยังไงดี ไม่จะด่าไงดีไอ้นี่ใส่มาอย่างระบายอย่างระบายอย่างระบายใช่ไหมแล้วแบบ แล้วมันขึ้นมาอย่างนี้มันเล่นไม่ได้นะ เพราะงั้นก็ตามมีตามเกิดนะ ตัวนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ไอ้นี่มันลงไม่ได้ครับ ลงเป็น เดเอ็นไปก่อนใช่ ถ้าเกิดโม่เป็นไอ้ดักรอ ดักรอจะ search เป็นฟาริสขึ้นมา ฟาริสน่าจะทิ้งได้มั้งเพราะนี่ติดฮีโร่นะ ทิ้งปุ๊บก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับ ตรงนี้ก็เอฟเฟกของ ไอ้นี่ครับเดครับ โม่เป็นชาโดมิด เอฟเฟกชาโดมิดจะ search อ่ะก็เรียบร้อยนะตามสูตรครับ ทีเนียนนิ่งสนิทเลยนะ รีโซฟ อ่ะแล้วก็เซตเป็นอิมเปอร์ครับ ไปในต่อไม่ได้นะ ก็ภาวนาครับ ฝากทางชีวิตไว้กับอูรักกับอิมเปอร์ที่เรามีนะ ที่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เมนหนึ่งครับ อีกฝ่ายปักเป็นฟิลคาชาครับ ก็โหลำบากลำบนนะ ถ้าเกิดบอกตั้งแค่เนี้ยเขาแค่ตั้งคาชาโง่ๆแค่ตัวเดียวใครก็ได้นะ สู้ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ตรงนี้แปะเป็นฟิลครับ ช่วยไม่ได้ครับ ก็ต้องวัดนะ เรามีอุวราครับ เราใช้ตรงนี้แหละ ไม่ให้ search ถ้าเกิดโดดลงมาก็ตัวใครตัวมันนะ อ่ะต่ออีกฝ่ายไม่มีมอสครับ เขาลงเป็นพาไฟเดอร์ครับพาไฟเดอร์ก็ แต่ว่า field มันปักได้เคยเธอละครั้งป่ะ อ่า ถ้าการไม่ activate เนี่ยใช้ไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดเขาแบบ search field สองปุ๊บก็คงต้องแบบเป็นตาหน้าใช่แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับ เรามีเปอร์ใบทิ้งไปเลยนะ อาที่พออยู่บนบอร์ดปุ๊บฝั่งก็ลงเข้าลงคาชาไม่ได้ละ โอ้มีเป็นคาชา burst ด้วย และฝั่งข้ามผ่านเลยนะ ถือว่าโชคดีมากๆครับ ที่เขาไม่ได้มีคาชาบนมือนะ ถ้าเกิดมีปุ๊บแบบลงมาก็น่าจะกระจุยกระจายอะตรงนี้ฝั่งข้ามผ่านครับ เข้า turn ดีกว่า อันนี้เขาไม่ตีเข้ามานะ แปลว่าอยากจะเก็บไว้เล่นบางอย่างนะ จัวครับ โอ้โหเรียบร้อย ไอ้นี่ก็อยากระบายนะ ไม่เข้าใจ deck เลยนะ super fusion ครับ มันก็ ช่วยไม่ได้นะ มีเท่านี้ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เม็ดหนึ่งครับ ยังดีนะ เดชะบุญครับที่ไอหมอเนี่ยมันเป็น turn ละครั้งนะ โกเทปุ๊บเราโมฮีโร่เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อได้ โมเป็นไอมาเลเซียครับอีกฝ่ายก็เป็นแม็กซี่ครับ ก็ สมัยเนี้ยครับฝ่าแม็กซี่มันก็ไม่ใช่เทียบฉลาดนะ ถ้าเกิดยิ่งเราเล่นปุ๊บเนี่ยแล้วฝั่งข้ามจั่วเป็นคาชาขึ้นมาเนี่ยจะลำบากครับเพราะตรงนี้ฝั่งข้ามมือใบเดียวครับ แล้วเขาจั่วมาทีละใบใช่โอกาสที่จะเป็นคาชามันก็ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะงั้นเราก็ตัดใจแค่นี้เรามี super fusion ด้วย หวังว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะ รีโซครับ อ่ะตอนนี้เราก็ตีทิ้งไปเลยครับ ไม่เล่นละ เดี๋ยวจะวุ่นวายนะ เพราะมือเราก็กากนะ ถ้าเกิดเล่นปุ๊บแล้วมันจบได้ว่าไปอย่างนะแต่นี้เล่นแบบเล่นไปก็ทำอะไรไม่ได้นะ ใช้เป็น super fusion ครับรับพาเลย ไอ้ฝั่งครับไม่หนึ่งอ่ะฝั่งข้ามโจไม่เจอครับ ก็ถือว่าโชคดีของเรานะ แล้วเขาเซตตรงช่องด้วยนะ ก็น่ากลัวมาก จั่วครับ โหมาโคคอสมอสแล้วมือก็จั่วโหไอ้นี่ก็อย่างระบายนะ โอ้ หืมตานี้เนี่ยทุกใบที่จั่วมานี่ ถ้าไม่นับไอ้พวกเนี้ยใส่ยาระบายหมดเลยนะไอ้นี่ก็ใบเดียวนี่ก็ใบเดียวใบเดียวทั้งนั้นเลยอะ แล้วเป็นแบบไอ้นี่มาโคคอสมอสนี่โหยากระบาดสุดๆไม่หนึ่งครับ ตัวนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับเราใช้เป็น Evil Assault ครับทิ้งครับแล้วก็สเปรย์นะเป็นใครสักคนมาช่วยก่อน ไอ้นี่ไม่เล่นละ super fusion ขึ้นมาแล้วครับช่างหัวมัน super fusion ขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ Dark Fusion ก็ขึ้นมาแล้วแปลว่าไอเนี่ยไอไรเดอร์นี่ไร้สาระทิ้งไปเลยลงเป็นแอร์ดัสเซโกครับเอามาช่วยนะ แล้วก็รีมูฟมาเลเซียครับสเปรย์ แล้วก็ตรงนี้ต้องจำใจนะครับไม่มีฟิวชั่นก็ super fusion แค่ของเราเนี่ยแหละ ทิ้ง Dark Fusion ครับ ออกเป็นซาไลเซอร์ แล้วก็เดี๋ยวซาไลเซอร์จะ search เป็นมิราเคิลนะ มิราเคิลฟิวชั่นแล้วก็ battle เลยครับก็ ตีไปก่อนนะตรงนี้มันพันเก้าครับคิดว่าน่าจะพ้นนะ แล้วก็เอฟเฟกของซาไลเซอร์ครับทำลายการ์ดหนึ่งใบครับเราระเบิดมาโคคอมอสไปก่อนนะเพราะไอ้นี่ยุ่งยากครับใบอื่นนี่เดี๋ยวมันยังพอมีทางทำอะไรได้บ้างอยู่นะ อ่ะก็ตีทิ้งไปครับหัวแตกนะโดนแบบอุระเลยจะเชื่อนะแล้วพลังเพิ่มจากไหนสองร้อยอ่ะ อ่าจากเอาจากนี่เนาะสองร้อย อ่ะตีเข้าไป แล้วก็เมนสองครับตรงนี้เราโม่ได้แล้วครับเราโม่ต่อเลยนะ โม่เป็น Sinister ครับเดี๋ยวเล่นต่อ แล้วก็ Sinister Remove Spray แล้วก็เป็น Air d a t e Go ครับ ลิงก์ต่อครับเป็น Infernal ครับก็เอาเป็น Neos ขึ้นมานะเพราะเดี๋ยวเราจะได้หาทางทำเป็น ไอ้นี่ เฟวิงแมนครับแล้วเดี๋ยวเฟวิงแมนจะได้เรียกเป็น Shining Neos นั้นระเบิดสองใบนี้ทิ้งน่าจะพอสู้ได้อยู่นะ เพราะสองใบนี้อันตรายมากนะถ้าเกิดมันยังอยู่สู้ยาก แล้วก็โชว์เป็น Neos ครับ search Neos ขึ้นมือ อ่าที่ไปต่อครับเป็น Miracle Fusion รีมูฟสองตัวครับเป็น Shadow Mist กับ Slicer ครับก็ช่วยไม่ได้นะเราต้องตั้งของไว้สู้ตาหน้าครับเพราะถ้าเกิดตั้ง Slicer ตัวเดียวเงี้ยมันไม่ทันนะ ออกเป็น เฟวิงแมน แล้วก็เฟวิงแมนครับ จะเป็น Favorite Fusion เอาไว้สู้ตาหน้านะ แล้วก็เทคครับพันเลยอ่ะทีนี้เราก็พร้อมสู้แล้วถ้าฝั่งข้ามจั่วไม่เจอคาชาก็ดีไปครับแต่ถ้าเกิดเขาจั่วเป็นคาชาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็ยังพอใช้เป็น Favorite Contact ใช่ เอาคู่นี้ก็ได้ออกเป็น ไอ้นี่ Shining Neos Wingman ใช่ป่ะแล้วก็ระเบิดการ์ดบนบอกเขาตุ้มตุ้มแล้วก็น่าจะพอสู้ได้อยู่ ไม่หนึ่งครับโอ้ย โชคดีนะที่แบบเราตัดสินใจเล่นท่านี้ไปนะเพราะถ้าเกิดทิ้งเป็นซาเลเซอร์มันจะกี่ไวสู้ไม่ได้นะเขาจั่วคาชาขึ้นมานะแต่ว่ายังดีนะที่เป็นตัวที่แบบเก่งน้อยกว่าเพื่อนนะเป็นคาชาออครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับเราใช้เป็น Favorite Contact ครับ ยัดเลย ย้ายวิงแมนนี่แหละกับเนออครับลงไปเลย แล้วก็เอฟเฟกของวิงแมนครับจะได้ระเบิดนะตอนแรกอ่ะ ไม่ทันได้ดูดีๆนะเข้าใจว่ามันระเบิดแค่ตามธาตุฝั่งเราใช่ไหม ก็เลยระเบิดแค่สองใบครับแต่จริงๆมันนับฝั่งเขาด้วยนะก็ลืมดูครับรีบไปหน่อยนะ เลยเราก็ระเบิดครับ ระเบิดเป็นคาชาเบิร์ดครับเพราะถ้าเกิดเราเคลียร์แค่ออกตัวเดียวเงี้ยเบิร์ดก็ชุบมาได้ครับเพราะงั้นเราระเบิดเป็นเบิร์ดแล้วก็ระเบิดออกทิ้งไปเลย อ่ะสองใบครับ ส่วนฟิลก็ทำอะไรไม่ได้นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็วันนี้ก็สั้นๆครับแต่ว่าโหสู้ชีวิตนะเลยจะเชื่อมันจั่วได้กากขนาดนี้วะเนี่ยอาจจะเพราะว่าใส่การ์ดเกินสี่สิบใบแน่ๆเลยมันเลยแบบจั่วแบบไม่ดีขนาดนี้นะอันนี้แบบมันไม่ดีแบบ เกินไปอ่ะเกินไปเยอะเลยนะจั่วอย่างเงี้ยก็ถือว่าโชคดีด้วยที่แบบเราขวางฝั่งข้ามไว้ประมาณหนึ่งใช่แล้วเขาก็จั่วเพราะคาชามันน่าจะน้อยเนี่ยเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับอันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นคาชานะคาชาแบบเต็มสูบอะใส่ไปเยอะด้วยแล้วก็เป็น คาชากับสเน็กไอนะน่าจะเป็น list โอ้สามใบครับก็ดู main deck ครับใบแรกครับแม็กซี่นะอุลาระครับแล้วก็เป็นผาไฟเดอร์สาม คาชาครับไลท์ฮาร์ดชิปเตอร์เฟนเลียยูนิคอนออกแล้วก็เป็นสแกโคครับก็ใส่มาเบิ่มๆนะแต่ว่ามันก็เท่าไหร่อ่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบจาก สี่สิบเจ็ดใบมันก็ไม่ได้เยอะมากนะอัตราการจั่วได้นะแม่มดสองครับทันเดอร์โวฮาปี้พัดเก่าอันนี้เป็นเวท เรียกเพื่อนนะไอเวทดันครับสุดแข็งแกร่งแล้วก็ฟิล ถ้างั้นเขาลงรถไถมาทำอะไรเพราะฟิลใส่แค่ใบเดียววะ เออแปลกดีเนาะถ้างั้นสู้ไม่ลงจะดีเท่ากว่าปะ คาชาเบอร์ครับสามใบเลยชีนิ้วชีดาบเวทเสริมแม่มดครับแล้วก็เป็นอิลิแมทสามใบก็ไว้แก้บอร์ดสมัยนี้นะ อิมเปอร์สองครับบิ๊กแบงแล้วก็เป็นมาโคคอมมอสไอ้นี่นี่โหสุดแสบนะเอ็กต้าก็เป็นพวกคาชานะตามสูตรครับน่าจะเป็นแบบคาชาแบบเพียวๆนะหาดูยากนะสมัยนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นแบบนี้แล้วส่วนใหญ่เขาแบบไปอย่างอื่นนะแต่ว่าคาชาถ้าเกิดเปิดก่อนแล้วจังหวะดีๆมันก็ยังเก่งอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปงานตอนเช้านะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ